กินผักอะลีใช่บ่ลูก เอาจังเป็นแน่นี่ เอากินอะลี เบิ่งแน่นี่น่ะ ผักเต็มปาก แท้จริงแม่นนะเพิ่นดื้อ คันตอนเช้านะแนวนี้บ่น่ะ ตอนเช้านะบ่ ฮะ คันตอนแลงนี่เฮ็ดหน้าตะงุ้ยอยู่ คันตอนเช้านะตาสวยหลักล่ออยู่ ความมาดื้อ โห ผู้น่ะก็มาเลย เฮ็ดกับน้องนะ แต่ละมื้ออยู่กับหมู่กับหมาพี่น้อง อย่าหยอกกัน ฮะ เอื้อยให้เด้นะ
กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ โดยสบายดีสามี
โดย สบายดี
โดยเนาะพี่น้อง
มาฮดผักยามเช้าพี่น้อง
โต
พ่อแม่เพิ่นความงามพี่น้อง
ผักสลัดก็เริ่มมาสิบงได้เด้เนาะ แต่เฒ่าแม่เพิ่นว่าให้อันขนดินเข้าบ่อนใดล่ะ
แม่นเด้ เมื่อวานนี้เพิ่นก่นหัวข่าออกแล้วเพิ่นสิให้เอาดินเข้ามาใน
โอ้ อันเอาเข้าต่อนี่บ่บัด
แม่น แต่ว่าสามีสิตัดใบผักออกก่อน มันสูงบ่หาทาง
ต่อวันนี้บัดเนาะ อันนี้ก็ยานาง เอาขึ้นมาแต่เฮือนน้องทง ตะกี้พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มจังใด ก็เริ่มติด เริ่มมันใหญ่แล้วเนาะ แต่ว่าแบบช่วงหนึ่งน่ะน้ำท่วมมันช่วงยามนาน่ะ มันก็เลยแบบอยากยุบลงไปเลย ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคืนใหม่อีก
เออ ผักกาดดอกทำอย่างนะคะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นผักกาดนะตัวนี้
ผักกาดกระซอม
ผักกาดกระซอม
แม่น ผักกาดดอก ผักกาดดอกมัน ตัวนี้เขาเอิ้นผักกาด อันนี้ ผักกาดหยัง ผักกาดกินลาบๆ นะ ผักกาดแหนบนั่นน่ะ มันสิขึ้น
บ้านบ่าวต้าเอิ้นผักกาดตด <laughs> หรือว่าผักกาดตีนหมี
ผักกาดตีนหมีมันสิใบใหญ่ๆ
ใบใหญ่บ่ ท่านว่าผักกาดตด <laughs> ผักกาดหิน
เวลาหดผักเนี่ยมันสิดังชัดๆ แต่น้ำเราบ่ได้แห้งเลยพี่น้อง บ่แม่นน้ำนะ
นี่แหละเนาะ บ่าวต้าจังว่าอยากได้บ่อใหม่นำสร้าง พอฮอด
เดือน 12 หนึ่งได้นี่ เดือน 12 หนึ่ง พอฮอดเดือน 1 เดือน 2 นี่หมดไปแล้ว
พอฮอดเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 ไปนี่บ่มีน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำมันบ่แห้ง คือมันคือดึงมาบ่ได้ละ หมาน้อยทำยังขี้ดื้อขี้ดื้อตอนเช้านี่พี่น้อง
บักขี้ดื้อมันเห็นไว้
กินหมากอันสีดา <laughs> เพิ่นอยากกินหมากสีดาไปปิดเอาอยู่ต้นมันผู้ใด ปิดหมากแก่มันเลย
อันนี้
หมากอ่อนมันปิดบ่ได้ ถ้าแม่ปิดหมากสุกให้แล้วเอาไปกินบัดนี้
อันนี้นะคือหมากถั่ว แนวพันธุ์มาแต่ไทยพุ้นน่ะ
ตัวพี่นะเพิ่นเอามาให้เนาะ
โดย FC เพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ย
สวนผักปีนี้ก็ได้มาเฮ็ดอยู่ในเนาะพี่น้อง เพราะว่ามี FC เพิ่นถามมาตอนที่เกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นว่าพากันก่นตอเฟืองเฮ็ดสวนผักหรือยัง เพิ่นว่า ปีนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดอยู่ไฮ่นาเนาะพี่น้อง ก็ปีกายเฮ็ดอยู่ไฮ่นานะ เพราะว่าเฮามีงานแล้ว เฮาสิจัดงานแล้ว เฮาบ่มีบ่อนตั้งเต็นท์เฮ็ดกินหั้นนะ เฮาก็เลยปลูกอยู่นอกแล้วตั้งเต็นท์อยู่นี้
กับเฮ็ดอยู่ไฮ่นาน่ะ มันอยากเกิดหญ้าได้พี่น้อง มีหญ้า
กับยามฝนมาแล้วปลูกบ่ได้เด้ อันนี้ผัดซื้อดินเข้ามาใหม่เนี่ยกะ ยามฝนก็ปลูกกินอยู่นี่เลย
นี่ก็
ก็มักปลูกผักนะ
หดผักแล้วก็สิขนดินเข้ามาให้เฒ่าแม่เพิ่นได้ซั่นเนาะ
แม่น
คือว่าแล้วผักนี่ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย หลายก็ขายนำเนาะ ผู้ใดอยากมาแบ่งซื้อก็ขายพี่น้อง
แต่ว่าพอได้ขายดอก แบ่งพี่แบ่งน้องกินแล้วก็นั่น เพราะว่านำบ้านนี่ไผก็ปลูกหั้นนะ
นี่แต่ว่าพอได้กินครอบครัวพี่น้องเอ้ย คือบักถั่วแน่ หมากแตงแน่ แต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นเบี้ยหมากแตงนี่เนาะ
ผักหอมนำติ
บ่ นี่ ตัวใบหมากแตงนี่
ผักหอมกับเบี้ยหมากแตง
นี่
ใบเตยสามีเอามาแต่นา ผู้ใดทำแม่อยู่นาหามา
บาดเพิ่นติดนะเฮ็ดอุชุอยู่เนาะพี่น้อง
แม่น ยามลมที่นี่นามันล่ม เบิ่งกกนี่สามีปลูกขึ้นจนมาเป็นพี่น้อง มาปลูกอีเดียว
แต่อันนี้ก็ต้นลิงปิง แม่นบ่ หรือว่าหมากเฟืองบ่
ต้นนี้สิเป็น
หมากเฟือง
เฟือง ลิงปิงตัวนั้น
ลิงปิงตัวนี้ เอาปุ๋ยมาใส่อยากให้มันงามกัน
บ่ได้บ่จ้า หมากเฟืองอยู่ต้นนี้กับต้นนี้บ่ ลิงปิงตัวนั้นก็มีลงเลยอะ
อันเดียวนี่ลิงปิงนะ บ่าวต้าจักอยู่นั่นใบหมากเฟือง
ก็มีสั่งหมากเฟืองสองแบบ
อันนั้นก็ลิงปิงไง หมากชม
ลิงปิงต้นเดียว
โอ้ย ต้นเดียวแต่ว่ามันเรียกว่านี่ อันนี้ต้นเฟืองต้นเดียวนี่ เบิ่งแน่ใบนั่นนะ คือกันพี่ นี่
บ่ บ่ต้า ลิงปิงต้นหนึ่ง หมากเฟืองสองต้น ตัวเนี้ยมันงามแต่ใบมันสีเขียวกว่า เพราะว่าสามีสิปลูกใกล้กัน หมากเฟืองส้มกับเฟืองหวานน่ะ
นี่เดี๋ยว
ลิงปิงนะ
เบิ่ง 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 เอา
ใบมันสิคือกันแฮงพี่น้อง หมากยม เอ้ย แม่นแหละ หมากยม หมากลิงปิง หมากเฟือง ตัวยังน้อยนี่ใบคล้ายกัน
โอ้ย สามี บาดมันเป็นหมากเจ้าลงพนันกับข่อยโลดนี่ฮะ
พนันโลดสามี
ลิงปิง ลิงปิง เบิ่งแต่ก้านต้น ก้านกกก้านต้นก็พอ อะ
ปิงสามีต้นเดียว
จื่อนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สามีเพิ่นว่าต้นหมากเฟืองตัวนี้ เจ้าสิให้ข่อยเท่าใดเอา
ให้ต้นละแสนนะ
ให้ต้นละแสน เออ แต่ว่าจักปีแล้วบัดนี้มันสิเป็น
โอ้ หลายปีแล้วพี่น้อง เผื่อมัน
โอ้ย
ใหญ่เป็นหมาก
เบิ่งกว่าอัน ยอดต้นเฟืองกับยอดต้นลิงปิงแล้วก็ลำมันน่ะ มันต่างกัน
ຄືວ່າເຂົາເອົາເບ້ຍໃຫ້ສາມີຜິດ.
ເອີ
ຕົ້ນຄູນອິນເດຍ ສາມີສັ່ງໃບນ້ອຍ ເຂົາກໍໃບໃຫຍ່ໃຫ້ສາມີນະ. ຄືສາມີໃຫ້ວ່າເອົາອັນຜິດ ເອົາຜິດຕົ້ນ ເອົາຜິດຈັກນຳແມ່ຄ້າເນາະ.
ແລ້ວກະຕົ້ນໝາກຊົມພູກໍສະຫຼົບໄປແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮະ?
ດຶງໄປໃສ່ຖອນ.
ໄດ້ ອຶບ ເອົ້າ ເຖິງບໍ່? ແລ້ວກໍໄດ້ກູ້ຄືນເດ້ນີ້ ເພາະວ່າພໍ່ຕາຊິຂົນດິນເຂົ້າມາຖ້າແມ່ເພິ່ນ.
ຖ້າແມ່ກົ້ນໄວ້ຢູ່ພຸ້ນມາແລ້ວ ມັນຫົກຢູ່ ເພິ່ນໄດ້ປູກຜັກພຸ້ນນະ.
ປີທີ່ແລ້ວນີ້ເປັນອ່າງສະຕໍເບີຣີພີ່ນ້ອງ ເຈີປີນີ້ມາ ອ່ານເບ້ຍໝາກເຜັກໝາກພິດ ຖ້າແມ່ເພິ່ນ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຈົ້ານຳໂຊກ. <laughs> ຈື່ໄດ້ບໍ່ນໍເນາະ ທີ່ບ່າວຕ້າຄ້ອງໃນບຸນຊ່ວງເຮືອນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກະລ້ຽງອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຕ້າບໍ່ໄດ້ວ່າມາຂ້າມາຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫາຜູ້ສາວມາອີກສອງໂຕພຸ້ນ ຜູ້ສາວຕາພໍ່ເພິ່ນຊື້ມາສອງໂຕ. ເຈົ້ານຳໂຊກສີຂຽວ. ຮະ? ບົ້ງ ບົ້ງຢູ່ໃສລະບັດນີ້? ວ້າຍ ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ກ້າຈັບໄດ໋.
ເອົາແນວມາຈັບມັນ. ນີ້ ບົ້ງຄົນນະ ຜັກຂະແຍງ.
ໂອ້ຍ
ແຖວກະຖາງນະກະແມ່ນຜັກມັນນະພີ່ນ້ອງ ເປັນຜັກຂະແຍງ
ຜັກຂະແຍງຫັ້ນນະ. ຄືຕັດມັນບໍ່ໃຫ້ອັນແບບວ່າມັນອອກດອກ ຈະອອກດອກແລ້ວມັນຊິ ແບບມັນຊິຊຸດຍອດເນາະ.
ຜັກຫອມເປ ຜັກແພວ ແບບຜັກລວມມິດນຳສວນທີ່ເຮົາກິນໃນເຮືອນຄົວນະພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ຄືຫຍັງ ຂຶ້ນຊ່າຍ ຫຼືວ່າຜັກຕັ້ງສາດ.
ອັນນີ້ຕົ້ນໝາກອັນລິນຈີ່ບໍ່ປ້າ? ແມ່ນບໍ່?
ໝາກລິນຈີ່ແມ່ນແລ້ວ.
ໝາກລິນຈີ່ເຂົາພໍແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າມັນຍັງບໍ່ເປັນ.
ຫຼາຍປີແລ້ວມັນບໍ່ເປັນເທື່ອ. ນ້ຳໄປກໍຫອຍເກີນ ຫົດພໍຊຸ່ມໆ.
ຄືອັນນີ້ນະ ບັດເລີກຜັກລົງເບິດແລ້ວ ຊິເອົາດິນເຂົ້າມາເບິດບັດນີ້ ເອົາດິນເຂົ້າມາໃສ່ນີ້ໃຫ້ມັນສູງໆ ແລ້ວກະພໍຍາມຝົນແລ້ວກະຊິປູກອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າຍາມຝົນແລ້ວມັນບວມ ຖ້າເຮົາບໍ່ຄູນດິນເນາະ.
ປູກບໍ່ໄດ້ ນ້ຳຖ້ວມແຖວນີ້ນະ.
ມັນບວມ.
ເພິ່ນຫາປູກໄວ້ ແລ້ວກໍໄດ້ກິນໝາກ.
ແລ້ວກໍມີໝາກມ່ວງໃຫຍ່ໆນັ້ນນະ ຜູ້ ອອກໄປປູກ
ເອົາໄປໜ້ານັ້ນ ຖ້າແມ່ໄປຈອບນັ້ນເນາະ ຢູ່ມື້ໜ້າກະ ກໍໄຜ່ຍັງກະຕິດແລ້ວໄດ້ບໍ່ຕາ?
ຕິດບໍ່?
ແມ່ນ ລອດຕາຍນ້ຳຖ້ວມ ແຕ່ກໍໄຜ່ຢູ່ນ້ຳນະຊິຕາຍ ແຕ່ໂຕຢູ່ຄັນໜອງ ເອີຍ ຢູ່ຄັນໄຮ່ນານະລອດເບິດ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າຖ້າເພິ່ນໄດ້ຕິດແລ້ວກໍໄຜ່ນີ້ບໍ່ຢ້ານນ້ຳເດ້ ໝໍນີ້.
ນີ້ຄືແມ່ຊິເອົາມີດມາຕັດນີ້ ທາງຍ່າງໃຫ້ບໍ່ຕາເອົາຄົນ
ແມ່ນ ເອົາອອກເລີຍ ໂຕ ຖ້າມັນແກ່ໄດ້ນີ້ກໍໃຫ້ໄກ່ ໂອ້ຍ ມັກຄືຫຍັງນີ້ ແລ່ນຕາດູນໃສ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ແລ້ວບໍ່ບາດນີ້?
ເນາະ ໃຫ້ສາມີເພິ່ນເອົາມີດມາຕັດໄປ ລະວັງເດີເນາະ.
ຫົດຜັກທຳໄມ ມືດຽວກໍເຮັດຜັກລະຢູ່.
<laughs> FC ເພິ່ນຢາກເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກເຫັນສວນຜັກວ່າຊັ້ນ ປູກຜັກແລ້ວບໍ່ປີນີ້ເນາະ ກໍເລີຍຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເບິ່ງກ່ອນ ແລ້ວກະຊິຂົນດິນເອົາໃຫ້ທາງແມ່ເพิ่ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະປູກໄວ້ແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ ຜັກກໍໄດ້ ถือว่ากินไปเบิดแล้วนานหนึ่งพี่น้อง
ຕັ້ງແຕ່ແລ້ວເຂົ້າເລີ່ມປູກຜັກ ໂອ້ ແລ້ວກໍສັ່ງດິນມາອີກສອງລົດ.
ສັ່ງດິນ ດິນທີ່ສັ່ງມານີ້ກໍເປັນດິນອັນທີ່ເພິ່ນຈົກໜອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນບໍ່ມີຫຍ້າເນາະ ถ้าดินอยู่พื้น <laughs> หน้าตาบ่ทันสวยพี่น้อง <laughs> ໂດຍເນາະ ກາບສະບายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกล อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้อง หนาวเด้อพี่น้องเนาะ ช่วงนี้อากาศเย็นเลยเด้อพี่น้อง ป๊าดโธ่ ตอนเช้ามา อายปากเฮานี่ออกทวนๆ พี่น้องเอ้ย อ้าว ว่ะ
ຫົດໝາກເຜັດໃຫ້ພໍ່ແມ່ ຫົດໃຫ້ເພິ່ນບໍ່ທົ່ວຢູ່ເນາະ.
<laughs>
ໝາກເຜັດເພິ່ນຊິປູກໃສ່ກະຖາງໄວ້.
ຜັກນີ້ແບບກິນກັບລາບປານີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ.
ຜັກກາດ ຜັກຊີ ຜັກຫອມ ຕົວນີ້ຊິມີຫອມລວມກັບຫອມອັນກິນກັບລາບ.
ໂອ້ຍ ສະແດງວ່າແບບເວລາເພິ່ນອັນອອກເຄືອນີ້ ເປັນດ່າງໄປແລ້ວນີ້ ອັນນີ້ມັນຍັງຕິດບໍ່ໃຫຍ່.
ກໍສະອອນຜັກ ຢາກກິນກັບຢູ່ ເກັບໄປກິນຢູ່ຄູ່ມື້.
ລວກເນາະ.
ແມ່ເພິ່ນປູກງາມໆເລີຍ ແຕ່ແມ່ບໍ່ໄດ້ປູກດອກປີນີ້ ແຕ່ແມ່ເพิ่นປູກເອງໝົດເລີຍ. ເບິ່ງ ສາມີຕັດຜັກອອກໃຫ້ກ່ອນ.
ຜູ້ມີດຢູ່ພຸ້ນ. ໄກ່ກໍຍັງເກືອບໍ່ແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມັນອອກຕົວໜຶ່ງ. ບ່າວຕ້າເອົາແຕ່ຫົວອາຫານໄປໃຫ້ມັນ ຍັງອັນນີ້ບາດນີ້ ຍັງຍຳຕົ້ນກ້ວຍ.
ນີ້ແຫຼະ ຊິເອົາໃບຜັກໄປໃຫ້ນຳ
ກັບເຂົ້າເປືອກ
ເພາະວ່າໃຫ້ເພິ່ນກິນ. ຕົ້ນເທົ່ານີ້ທຳແມ່ເຮົາອອກຊິເນາະ ມັນເກະກະພຸ້ນນະ.
ຖ້າວ່າມັນອັນນີ້ແຫຼະກໍຊິໄດ້ກົ້ນອອກກໍແລ້ວ.
ບໍ່ແລ້ວ ເຮົາພໍຈະນັ້ນທາງຍ່າງ ອັນບ່າວຕ້າເອົາດິນເຂົ້າຊື່ໆຫັ້ນນະ ເອົາແຕ່ສອງສາມຕົ້ນທີ່ຢູ່ໃນແຄມນີ້ແຫຼະ. ເນີ້ຍ ຕົ້ນໃຫຍ່ໆ ແລ້ວມັນກໍປົ່ງອີກເດ້ ເຮົາຕັດຢູ່ເທິງນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ມັນຊິມີໃບນ້ອຍປົ່ງອີກພີ່ນ້ອງ ອ່ອນຕົ້ນມັນຫັ້ນນະ.
ສອງຕົ້ນເນາະ.
ກໍເປັນໜຶ່ງດອກມັນນະ ເອີ້ນ
ຄືທີ່ສາເຫດທີ່ຕັດນີ້ຄືມັນເກະກະທາງເດີບ່ອນນີ້ເນາະ.
ເພາະວ່າບ່າວຕ້າຊິຍູ້ລໍ້ເຂົ້າມາ
ເອົາ ຈັກໜ້ອຍກໍຄືບໍ່ຊ່ອຍກິນ ວ່າຊັ້ນ ຈັ່ງນັ້ນເບິດ.
ຍັງ ເພາະວ່າເຮົາຊິກິນໃຫ້ໝົດຊຸດນີ້ແລ້ວ ຖ້າແມ່ຊິເອົາດິນເຂົ້າມາໃຫ້ເຕັມແລ້ວຊິປູກໃໝ່ອີກນະພີ່ນ້ອງ. ເພາະຜັກຍາມນີ້ນະ ປູກແນວໃດກໍງາມ ມັນຮອດລະດູປູກ. ດຽວກິນໝົດນີ້ເຮົາກໍປູກໃໝ່.
ຖ້າຍາມຝົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ ມັນບວມເນາະ. ແຕ່ວ່າຜັກເປັນລາຄາໄດ໋ຍາມຝົນ.
ຍາມນີ້ຜັກບໍ່ເປັນລາຄາ ປູກກິນເອງ ບໍ່ພໍໄດ້ຊື້ດອກ. ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວວະ.
ນີ້ເອົາອີກ.
ອັນລິເທົ່າໃບແກ່ມັນຊິໄດ້ນີ້ນະ ໄປໃຫ້ໄກ່.
ລິເອົາໄວ້ຕິ.
ນີ້ຕົ້ນນີ້ ຕັດເລີຍຕົ້ນນີ້.
ເອົາໄປໃຫ້ໄກ່ ໄກ່ກໍມັກໆເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ເນາະ
ລິໃບຕີນມັນໄປໃຫ້ໄກ່.
ແລ່ນຕາດູນເທີໄດ້ເຫັນຜັກນະ.
ໄດ້ແລ້ວ ລໍບໍ່ສູນດອກຕິ.
ບໍ່ສູນດອກ ສູນກະຢ່າມັນແຫຼະເນາະ ທີ່ໃດກະຊິໄດ້ອັນເອົາອອກຢູ່ແລ້ວບໍ່ລະ.
ແມ່ນ ກິນໃຫ້ໝົດຊຸດນີ້ແລ້ວກໍເອົາອອກ.
ໂອ້ ຮ້ອງຢາກໄຂ່ແລ້ວ ອ້ອຍໆໆ ວານນີ້ຈັກໜ່ວຍວານ?
ວານນີ້ 15 ໜ່ວຍ.
15 ບາງມື້ກໍ 20 ພີ່ນ້ອງ 19
19 ຍັງບໍ່ຮອດ
17 ເພາະວ່າມັນມີໂຕເປັນໄຂ້ນຳກໍມີ ເພາະແຕ່ວ່າຊິຊື້
ມື້ໄຂ້ໄດ໋
ຢາຕັນເຊື້ອມໃຫ້ຢູ່ ແຕ່ກໍຊ່ວງນີ້ເລີ່ມແບບວ່າຢາກເຫັນກຳຫຼອກກຳໄລແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເພາະວ່າຫົວອາຫານເຮົາລົດຕົ້ນທຶນ ແບບວ່າໃຫ້ຫົວອາຫານຕອນເຊົ້າ ຕອນແລງໃຫ້ເປັນແຕ່ເຂົ້າເປືອກກັບຕົ້ນກ້ວຍນະ ຕອນເຊົ້າຈະກິນຄົບເບິດ.
ບໍ່ ກັບໂຕນ້ອຍມັນໄຂ່ເດ້ ຊ່ວງແຕ່ຕະກີ້ນັ້ນໂຕນ້ອຍບໍ່ໄຂ່ບັດ
ແລ້ວກໍລົດຫົວອາຫານລົງ
ລົດ ໂອ້ຍ ເຈົ້າວ່າ
ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວອັດໄວ້ກ່ອນ ດຽວປິດທຳຫຍັງ
ທຶນຫາຍກຳໄລຫົດ. <laughs> ເອົາອອກປະ ຢູ່ພຸ້ນກ່ອນນີ້ ຫັ້ນ ມີດເອົາອອກມານຳເລີຍ.
ດຽວນະ ດຽວທຳໄມ ເອົາໄປໃຫ້ໄກ່
ເປັດເຂົ້າໄປຍ່ອງຜັກນີ້ກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ມັນໄປຫຼິ້ນກອງເຮຍທຳແມ່
ດື້ແຮງໝໍນັ້ນນະ.
ດື້ແຮງ ຕອນເຊົ້ານີ້ຫັ້ນດິບໆຢູ່ເບິ່ງນະ ເຮັດໄປທຳແມ່ນະ.
ໂອ້
ສັກຂະຍົງກັດແລ້ວນະ
ສັກຂະຍອກບຸນບຸນເນາະ ດື້ຂະໜາດ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ເຮັດກະນ້ອງນະ ເບິ່ງນະ.
ໂອ້ ກີ້ ກີ້ ມາເດີ ມາເດີ ມາໄລ່ໄກ່ເດີ.
ໄກ່ອອກໂຕໜຶ່ງ ດຽວສ້ອມຜັກໄປໃຫ້ກ່ອນ ດຽວກໍໄປໄລ່ໄກ່.
ເອີຍ ຖ້າມັນມານີ້ກໍເຊາະໄດ້. ໂອ້ ໝໍນີ້ມາເລີຍ ຈິງໂຈ້ເດ້ຊື່ເພິ່ນ.
ເຂົາລັກກີ້ ຈະໄດ້ຊື່ໃໝ່ເປັນຈິງໂຈ້ເດີພີ່ນ້ອງ.
ຊື່ໃໝ່
ອ້າວ ຄືໜູຈີນນີ້
ຊື່ໃໝ່ຈິງໂຈ້.
ມາທາງນີ້ ຕັດມາທາງນີ້
ເພາະວ່າມັນຫູຕັ້ງເນາະ ບັກນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຫູຕັ້ງ ແລ້ວກໍເປັນແຂນຂາເພິ່ນຊິເປັນກະດູກຫັ້ນນະ ເພິ່ນຈ່ອຍ ເວົ້າງ່າຍກະ ຫາກຮູ້ໄດ໋ ແມ່ນສີຄົບຄືຜູ້ນັ້ນ ຜູ້ນັ້ນນະ ເຮັດແທ້ຄືຫຍັງນີ້.
ແລ້ວມັນໃຫຍ່ອະ ໂດດກັບ ກັບໃຊ່
ເອື້ອຍເພິ່ນກໍມາແລ້ວ ມາລູກ.
ໂອ້
ນ້ອງປຸຍ
ແຕ່ລະໂຕມີແຕ່ອອກດຳໆເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ດຳໝົດ ສາຍແພງນ້ອງນີ້
ສາຍມືດ
ມາເລີຍພີ່ນ້ອງ ອິດສານ້ອງ. ຕອນນ້ອງບໍ່ທັນມາກິນເຂົ້າຍາກໆ ພໍນ້ອງມາແລ້ວພໍຕັນຈູດູຢູ່ ກິນເຂົ້າເກັ່ງເດ້.
ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ມັນບໍ່ຮ້າຍປານໃດໂຕນີ້ ເຈີວ່າຂີ້ດື້ເນາະ ມາແລ້ວ ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ກະຕາກແຕ່ເຊົ້າ ໄຂ່ແລ້ວບໍ່?
ໄຂ່ແລ້ວ. ໂອ້ ໂຕນັ້ນ ໂອນເອນຢູ່ພຸ້ນ ຕ້ອງປ້ອງເຂົ້າມາ
ປ້ອງເຂົ້າແຈ້
ມຸມໆ ແບບໃດໜຶ່ງ ເບິ່ງ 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 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າຕາ ຂໍອະນຸຍາດໄລ່ໄກ່ກ່ອນເດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ້ອມຈັບໄກ່ກ່ອນ ຕັ້ງກ້ອງໄວ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວຕ້າຊິໄປ ໄລ່ມັນມາຈົນມຸມກ່ອນ.
ไก่เฮ็ดเบี้ยละง่องอยู่เนาะ
ไข่น้อย
ถือว่าพอได้กินเลย ไข่น้อยก็เป็นกำไรพี่น้อง
ไข่น้อยก็คือเฮากินเอง ใส่ นี่ไข่ใหญ่แล้ว แม่ใหม่ตัวนี้ นี่อุ่นๆเลยพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นสีน้ำตาล ไข่แม่ใหม่
เป็นไข่เด้หมู่นี้นะ งงอยอยู่
เบิ่งดู บ่ติ หลงโตบ่ เอ้า ตัวนี้ได้สองไข่ได้
เอ้า มันขึ้นแต่เช้า
ตัวนี้นะสิเป็นสีอันออกเป็นสีบัวๆพี่น้อง ข้างนอกมันเป็นแจ้ง ไข่ไก่มันสิมีสองสีนะ แม่น้อยนะ
บัดพอมันอันวายอุ่นแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นสีนี่คือเก่า
บ่ บ่เปลี่ยนหรอกอะ ไปเบิ่งโลดในอันแตะนะ มันสิมีสีบัวกับสี
พี่น้อง
น้ำตาล ถ้าเป็นสีน้ำตาลคือสีน้ำตาลเลย สี
แต่ว่า
สีบัวเลย
รับรองสดทุกหน่วยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเก็บบ่ได้โดนได้พี่น้องเนาะ ประมาณจั่งใด พอห้าแตะ หรือว่าสองสามแตะ แล้วแต่มีคนซื้อก็ขายพี่น้อง บ่ได้ว่าเอาอังไว้โดนเป็น เป็นเดือนเด้
อาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าห้าแตะเด้ แล้วสิไปส่งนำฮ้าน เขาเจ้าสิเหมาหมดหาเลย
โดย
ถ้าแบบเขาเจ้ามาซื้อนำแตะก็คือขายเลยแบบนี้หั้นนะ มื้อต่อมื้อ ถ้าแบบนำแตะ
แตะหนึ่ง 72,000 กีบพี่น้อง
ไป เรียกว่าต้าขนดินเข้าให้ทำเลย
โดยเนาะ ขนดินก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเด้อ สามีก็จะไปหายำกกล้วยบ่ เอาผักมันซื้อก่อน เถอะ
เอาไปหนึ่ง
ไปหนึ่ง
ผักกาดฮะ ตัวนี้ไฟเห็ดมันอันนี้นะ
นั่นแหละ ล่อรีดล่อเหยียบมันเลย <laughs> เอาจับไปก่อน ส่วนดินขึ้น
เบิ่ง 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 หมาทำไมนะ ความดื้อนะ <laughs> อย่าลูกอย่า ดื้อเรียรอได้นี่ค่ะ กินแม่ มานี่ กินบ่ผัก กินผัก งำ <laughs> ติเด้อ กินอะหลี บ่ได้ <laughs> กินผักอะหลีใช่บ่ลูก เอา เอาจังเป็นแน่นี่ เอากินอะหลี เบิ่งแน่นี่น่ะ ผักเต็มปาก แต่จิแม่นนะเพิ่นดื้อ คันตอนเช้านะแนวนี้บ่น่ะ ตอนเช้านะบ่ ฮะ คันตอนแลงนี่เฮ็ดหน้าตะงุ้ยอยู่ คันตอนเช้านะตาสวยหลักล่ออยู่ ความมาดื้อ โห ผู้น่ะก็มาเลย เฮ็ดกับน้องนะ แต่ละมื้ออยู่กับหมู่กับหมาพี่น้อง อย่าหยอกกัน ฮะ เอื้อยให้เด้ อยู่ในบ่ เปลี่ยนส่วน เบิ่งเบิ่งนะ คาบขี้ดินซอยอีกแล้ว <laughs> ซะสิแม่นว่าดื้อดิ
เอาขึ้นไปตั้งแล้วบัด
บ่อนหลิ้นพุ่นแหละ ในบ่อนอันยำต้นกล้วยให้ไก่นะ ความดื้อเห็นแต่หน้าปลาลอยอะ
เห็นยำต้นกล้วยมันก็เห็นเด้อ
เบิ่งแม่ จิมมี่ขี้ดื้อมันกัดผักจนเหี่ยน
กินเบิด
กินเบิดอีหยังกะ จื้นคือหยังนี่ แลลิ้นบ่ได้จักหนาวเลย ความดื้อ
สองมือ ขี้งออยู่บัดใหญ่ บัดคนเข้ามามันสิงับ
ถมให้เบิดแต่บ่อนอันนั้นให้เราแม่ สบายดีเด้อแม่ เริ่มสบายดีเด้อค่ะ
สบายดี
<laughs> เจ้าของสวนผักเพิ่น นี่เฒ่าแม่ละปลูก เพิ่นมักปลูกตั้งแต่แล้วข้าวเพิ่นก็ปลูกเลย อันดินนี่ก็ลดเท่าไหร่ก็แม่ ลด 300,000 บ่ สองกองนี่ 600,000 เนาะ เงินขายไก่เพิ่นได้พี่น้อง ขายไก่ลาดเพิ่น <laughs> ขายไก่ลาดเพิ่นได้ 600,000 ก็พอดีมาซื้อดิน
ขายไก่ได้ 600,000
แม่น เพราะว่าไก่ลาดช่วงหนึ่งปีนี้นะหลายๆ ได้ ถ้าแม่ขายออกไปจึงได้ดิน แล้วก็จักไปใส่เบิดละตอนเช้านะ
อยู่ช่วงนี้บ่ต้าเอาไปขายกับพ่อว่าน
ได้โตเท่าใด
ก็ 60 คือกัน ก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
พอดีแล้วเขาก็
ให้เฒ่าแม่เก็บอัน ตูดออกมา ให้เฒ่าแม่เก็บทรายไป
แม่สิเก็บทรายยันไปเหยียบ
<laughs> อันผู้ขี้ดื้อน่ะก็ไล่แล้ววันนี้ก็
เอ้า ตรวจสอบแล้ว โอ้ย
กันสร้าง
วัดได้ผู้
เห็นแต่หางนี่สิ
เปิดเบิ่ง เขาพอเฮ็ดเฮือนมันก็ยังขึ้นเนาะ
แม่น ไต่ไม้คือลิบ
ๆ เนาะ
ดื้อแท้ดื้อว่า
ไปเนาะ เดี๋ยวก่อน
ไป
ไปรถเนาะ
ยับเด้อ รถลีดมือได้
ขึ้นบ่เอา
<laughs> ครบแล้ว โอ้ ไปนำเฒ่าแม่เลย
ดาบ
ขนเข้าไปให้มันเต็มแล้วก็ปลูกไปนำ บัดผักเท่านี้กินเบิดแล้วก็ขนเข้ามาอีก ยามฝนเราจึงได้ปลูกผักกิน เพื่อสิเต็มก็หลายรถเติบเด้
โอ้โห
<laughs> ขนเจ้า เดี๋ยวสิไปเกลือไก่ให้
ก็คือสิได้จบคลิปคือว่าแล้วพี่น้องเนาะ
โดย
คลิปมันก็ยาวแล้วได้นี่
แม่น ฮะ ให้อีกรอบก็ได้
บ่ได้ยังพอมัน
เพราะว่ายังบ่ได้ยำต้นกล้วยให้ หาไก่กินหัวอาหาร
บ่
บ่
บ่เป็นหยัง ไว้เป็นเนื้อเนาะ
แม่น ลวกเอา ลวกเอาก็ได้ โอ้โห แล่นกระดินกระดิน
โอ้ย สบายดีเด้อเนาะพี่น้อง โดย มา เดี๋ยวจะให้สามีเพิ่นนะจบกล้องให้นี่
โดย ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มีแต่ขอบมกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อเนาะ ก็มีแต่รักษาสุขภาพแหน่เด้อ ช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ โดย
โดย บอกแต่ผู้อื่น ตัวเองนุ่งเสื้อแขนยาวเลยเด้อ
พอตอนเช้ามันสิแบบ
โดยเนาะ
เย็นๆ หน่อยหนึ่งพี่น้อง
โดย โดย พี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย